สวัสดีครับผมอิสระจากเพจแมวน้ำร้องแอ๋วนะครับ
ครับผมแซมนะครับ
ครับผมแซม วันนี้เราจะมาเปิด TD Royal กันนะครับ ส่วนคางกิโร่ก็เก็บไว้อีกคลิปหน้า
เปิดเลย
ขอครับ
ดูดิในกล่องมีอะไรมั้ง
นี่นะในกล่องเปิดมานะมี
มีการ์ด
สิ่งนี้กูรู้ว่ามันมีการ์ด
คู่มือ
<laughs> manual ใช่แล้วคู่มือ อ๋อมันเป็น manual แล้วก็เป็นสนามด้วยนี่นะที่มันให้มา นี่ ซึ่งสิ่งที่มันเขียนก็คือสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วไม่รู้มันจะเขียนมันทำอะไรนะ ช่างมันเถอะ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันให้มาในกล่องแล้วก็อันนี้ก็คือเด็กจานมีอย่างอื่นอีกไหม
ตัวเด็ก ไม่มีแล้วมีแค่นี้
หน้ากล่องก็จะเป็นบัตเตอร์เบดล่างไว้เจ้าเหาแกะเลยแกะเลยมา อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า
ข้างหลังก่อน
เข็มขัด
แกะไม่แกะข้างหลัง
ขัด
ไม่แกะข้างหลังออกหน่อยพี่
ข้างหลังคืออะไรวะก็เทป
มันคือเทปแดงที่ไม่รู้ติดมาทำไม
อันนี้เป็นของใหม่เลยนะเนี่ย ใหม่มากเลยเทปแดงเนี่ย
แบบทุกทีไม่มีอ่ะ
กูหายไปนานกูไม่รู้ว่ามีเปล่ามีเปล่าวันนี้
ไม่มีเพิ่งมาเคยเห็นมี
เพิ่งจะมีอ่ะ
ใบแรก
ภาคใหม่เขาอยากจะทำอะไรใหม่ๆบ้าง
บัตเตอร์เบดฟอย
ปอยหนึ่ง
แล้วก็บัตเตอร์เบดธรรมดา
แล้วก็ธรรมดา แล้วก็ให้มา 3ใบที่หายนะ
ธรรมดา แล้วก็ เป็น ตัวตีบวก 5,000 อีก4ใบ
โหดว่าตัวนี้โหดไหม
มันใช้เล่นได้อยู่นะก็ PG 7,000
เจอลูกพระเจ้าครับ
เบสเป็น 7,000 แล้วนะ
เอ้ยให้บัตเตอร์เบดมา3ใบจริงๆด้วย
บัตเตอร์เบดเป็นใบหนึ่ง
เพราะงั้นจริงๆแล้วเราซื้อทีเดียวกล่องเดียวก็ได้ใช่ไหม
แล้วรอสุ่มหลังกล่อง
ไม่ต้องสุ่มหลังกล่องก็ได้ถ้ามึงก็ถ้ามีเพื่อนอ่ะเพื่อนมันก็ซื้อ
อย่างนี้ อย่างนี้
<laughs> ก็ไปเอาที่เพื่อนอีกใบหนึ่งก็ได้
นี่ไม่ได้สิ่งที่จะรอ
นี่
นี่คือ
เกลาติน
กาลาตินยังไงอย่างนั้น
ล่างอัปเกรด
เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือคิวหมื่น
ใช่เพิ่มเติมคือชิวบวก 5,000 แล้วก็ตัวเริ่มให้มา1ตัว
หนึ่งตัว
เฮ้ยข้างหลังมีอะไร
นี่ตัวนี้
อยากเห็นว่าข้างหลังเห็นมันวิบวับวิบวับ
จริง ข้างหลังมันเป็นหลังกล่องก็ต้องมาสุ่มกัน
ไปเยอะ
ถ้ามันอยู่ข้างหน้ามันก็จะเรียกว่าหน้ากล่องถูกไหม
นี่ไงสิ่งที่ขาดหายไปได้แล้ว
ลิงเกาให้สี
แล้วลิงเกาเปรตล่ะ
นกฮูกนกฮูกตัวนี้ ไม่น่าเก่งแต่ให้มา4
มีลิงเกาด้วย
อ้าวแน่นอน
ตัวไม่
ถ้ามันเก่งมันไม่ให้มาสี่หรอกเหมือนบัตเตอร์เบดเนี่ย
ตัวที่ไม่เก่งมักจะให้2
คินี่เปลี่ยนใหม่นะแต่ก่อนชิว10,000อันนี้มาเป็นชิว15,000แล้วก็ เวลา trigger ของภาค V เวลาได้เช็คเราจะได้ power 10,000 แทน 5,000 แล้ว
อืม ก็คือคิดเลขเยอะขึ้น
คิดเลขเยอะขึ้นส่วนฮิวแต่ก่อนชิวหมื่นตอนนี้ก็เป็นชิว20,000แล้ว จีกาก็แทบจะไร้ประโยชน์เลยบางใบชิว15,000แต่จีกาคือมันก็ยังมีเทคไง คิให้มา8
คี
เพราะว่าสแตนเขาเอาออกไปแล้วใน V Series
ทำไมเขาถึงเอาออก
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันเก่งเกินไป
<laughs>
ดอทิกเกอร์ ให้มา4
ปกติเราก็ไม่ใส่ stand กันอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
แล้วแต่เด็ก
อืม
ดอทิกเกอร์ยังเป็นชิว5,000เหมือนเดิม นะ แต่ว่าที่เปลี่ยนไปก็เหมือนเดิม power บวกจาก 5,000 เป็น 10,000
เขาให้ stand มาด้วยนะเนี่ย
ฮะ
หมาชมพูอ่ะ
บ้ามันคิ
เมื่อก่อนต้องเป็น stand เดี๋ยวนี้เขาอัปเกรดล่างอะ
โอ้ยโคตรโชคดีเลย
ฟอสให้มา4ใบ3ใบเป็นแบบปกติฟอส1นะ แล้วก็อีกใบจะเป็นอาร์ตบัตเตอร์เบด กลายเป็น4 ใบ
โหอินโคตรโชคดีเลยมึงเปิดกล่องเดียวมึงได้บัตเตอร์เบดสี่ตัวมึงซื้อมาสองกล่องเนี่ย
อันเป็ดอันเป็ด
อันเฟดมันให้ 2ไงใช่
อ๋อซื้อเอาอันเฟด อ๋อ โอ้โห ยอดยอดถือว่าโชคดีมากถ้าโชคร้ายเราจะเปิดได้เลย
ช่วงร้านก็ได้กิฟต์ไง
อ๋อได้กิฟต์ฟอยใช่ไหม
กิฟต์ฟอยหรือไม่ก็แกนสล็อตในที่เป็น SCR ของภาค G
อ๋อให้
เอ้ยอันนั้นมันใน BT ไม่ใช่
ให้ในนี้มีคนสุ่มได้ด้วย
อุ้ย
ไหนไหนไหนในนี้
แต่เลทมันแต่
ที่เราเปิดมาเนี่ยมีตัวไหนไม่ได้ใช้บ้าง
ถ้ามันได้ใช้หมดเว้ยถ้าเราเอา TD ไปเล่นกันนะแต่ว่า
อ๋อถ้าเราเล่นกฎใหม่เราต้องใช้หมดเลย
ใช่แล้วแต่ของไทยอ่ะเล่นแบบพรีเมียมได้ก็คือเอาแบบของเก่าไปผสมเออ
พรีเมียมเป็นหลัก ไทยเล่นได้3แบบตอนนี้
อืม อ่ะก็รอยัลพาลาดินก็มีเท่านี้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับคุณแซม
ต่อไปก็ คางเอโร่ของกูบ้าง นี่เป็นกูกูตัดงี้เลย
เอาของมึงมาดิเดี๋ยวกูตัดให้